มะเร็งกลับมาเป็นซ้ำย้ำด้วยมีดนาโน ฟูด้าได้รับการไว้วางใจให้รักษา ผู้ป่วยชาวอเมริกันเชื้อสายจีนรายหนึ่งได้รับข่าวร้าย เมื่อพบว่าเป็นมะเร็งชนิด Liposarcoma บริเวณเยื่อหุ้มช่องท้อง แม้เคยเข้ารับการฉายแสงโปรตอนที่ประเทศสหรัฐอเมริกาแล้ว แต่โรคกลับมาเป็นซ้ำอีกครั้ง โดยก้อนมะเร็งอยู่ใกล้กระเพาะอาหารและเส้นเลือดใหญ่ ทำให้ไม่เหมาะสำหรับการผ่าตัด เนื่องจากเสี่ยงต่ออัมพาต แพทย์ในสหรัฐจึงแนะนำให้รักษาด้วยวิธีใช้มีดนาโน หลังศึกษาข้อมูลอย่างรอบด้าน ผู้ป่วยจึงตัดสินใจเดินทางมารักษาที่โรงพยาบาลฟูด้าประเทศจีน เนื่องจากที่นี่มีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้มีดนาโน และมีประสบการณ์รักษาผู้ป่วยมากกว่า สองพัน ราย อีกทั้งยังมีผลงานวิจัยที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ การใช้มีดนาโนเป็นทางเลือกที่เหมาะสมที่สุดสำหรับผู้ป่วยรายนี้ เพราะสามารถสลายก้อนมะเร็งได้อย่างแม่นยำ โดยไม่กระทบต่ออวัยวะข้างเคียง เพิ่มโอกาสในการรักษาให้ปลอดภัย และได้ผลสูงสุด
ปรึกษาโรคมะเร็งโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง หนึ่ง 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 หก เก้า หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า เก้า แปด